ผลงานประเภทกลุ่มเยาวชน ชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านทุ่งนาวิทยา ตำบลเขาบางแกลก อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี มีเนื้อที่ 45 ไร่ สภาพแวดล้อมในโรงเรียนมีต้นไม้เป็นจำนวนมาก ทั้งต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และต้นไม้ที่ปลูกเอง และไม่มีการตัดทำลาย จนกลายสภาพเป็นเสมือนป่าดงดิบ นักเรียนมีการดูแลรักษาต้นไม้ พืชสมุนไพรเป็นอย่างดี จุดเริ่มต้นเกิดจากครูจิรนันท์หรือครูอ้อย ที่เคยทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง และมูลนิธิสืบนาคเสถียร จึงได้นำความรู้ที่มีเข้ามาใช้ในโรงเรียน โดยใช้ผีเสื้อที่เป็นจุดเด่นในโรงเรียน เป็นตัวนำในการทำกิจกรรม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงจัดตั้งชุมนุมอนุรักษ์ผีเสื้อขึ้น โดยปลูกพืชอาหารสำหรับผีเสื้อเพิ่มเติม ทำเส้นทางศึกษาผีเสื้อ ทำหนังสือรวบรวมชนิดผีเสื้อ นอกจากนี้ยังมีชุมนุมอื่น ๆ ภายใต้ชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน ทั้งหมด 6 ชุมนุม ซึ่งมีความเชื่อมโยงกันทั้งหมด นักเรียนได้ลงมือทำจริง ทำให้ตระหนักในคุณค่าของการทำงานอนุรักษ์ และการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน โรงเรียนให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม บนพื้นฐานของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ คุณครูและกลุ่มนักเรียน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด เป็นกันเองอย่างเป็นธรรมชาติ มีกระบวนการเรียนรู้ที่น่าสนใจ มีความเข้าใจในการทำงานร่วมกัน จัดกิจกรรมเชื่อมโยงและบูรณาการกับความรู้และวิถีชีวิตในท้องถิ่น นักเรียนที่เป็นสมาชิกชมรม มีบทบาทในการทำกิจกรรม โดยมีคุณครูเป็นผู้สนับสนุนการทำกิจกรรม มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ และกระจายความรับผิดชอบในการทำงานในแต่ละฐานเรียนรู้ แต่ละชุมนุมมีความเชื่อมโยงและหนุนเสริมซึ่งกันและกัน ทำให้นักเรียนมีจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ และกระบวนการถ่ายทอดแนวคิดด้านการอนุรักษ์จากรุ่นสู่รุ่น